รถไฮบริดคันนี้ 2025 สีเขียว หลังคาดำมาจากโรงงานนั่นเรียกว่า Cross รุ่น Play ของเรานั่นเอง คันนี้ค่ะ เริ่มต้นจากด้านหน้ามีการใส่โลโก้ฝากระโปรงพร้อมกับกล้อง 360 องศารอบคัน และยังไม่พอค่ะสำหรับเจ้าคันนี้เป็นแนว two-tone ก็จะด้านล่างนะคะ รวมถึงล้อแม็กเนี่ยมีการออกแบบเป็นสีดำแบบนี้เลย แล้วก็ครึ่งบนค่ะจะเป็นสีดำที่มาจากโรงงาน รวมถึงที่เปิดตรงนี้ค่ะ จะเปลี่ยนเป็นสีเขียวให้เรียบร้อยแล้ว รถคันนี้นะคะเป็นของพี่ไอและครอบครัวค่ะ บอกเลยว่าภายในตึงมากๆ เพราะว่าอะไรรู้ไหมนี่นะคะน้องมินได้ออกแบบนะคะ จอ Android พร้อมกับตัวพรมที่ลูกค้าเลือกสีเองนะคะ ให้เป็นเฉดสีแดงค่ะ กล้อง 360 องศา และกล้องบันทึกหน้ารถติดตั้งมาให้เรียบร้อย ด้านหลังค่ะยังไม่พอค่ะคันนี้นะคะ ตัวท้ายของเขาค่ะเป็นแบบสี smoke ค่ะนี่เวลาเหยียบเบรกนะบอกเลยว่าเห็นเด่นชัดแน่นอนค่ะ รวมถึงกันชนด้านท้ายนะคะ อันนี้ลูกค้าไม่ได้ใส่สเกิร์ตเป็นสีดำแบบนี้มาให้จากโรงงานเรียบร้อย และมีการใส่ออปชันเพิ่มเติมอย่างประตูท้ายไฟฟ้าค่ะ control ด้วยรีโมทก็ได้ หรือจะเปิดปิดด้วยปลายนิ้วสัมผัสก็สามารถทำได้แบบนี้เลยค่ะ ใครที่สนใจอยากได้รถสวยๆแบบนี้อยากให้เซลล์ตัวน้อยได้รีวิวออกในช่อง YouTube ของเราอย่าลืมนะคะ ทักมาจองรถกับเซลล์ตัวน้อยได้เลย ของแต่งมีคุณภาพ แล้วก็แต่งให้สวยๆจัดเต็มแบบนี้แน่นอนค่ะ